สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหลักกรรม เป็นหลักธรรมคำสอนที่สำคัญประการหนึ่งของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนและเน้นเรื่องกรรม ดังพระบาลีที่ว่า กัญญานกาลี กัญญานัง ปาปการี จะปาปกัง แปลว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรม แปลว่า กิจการที่คนกระทำ คำว่าทำ หมายถึง ทั้งทำด้วยกาย อันเรียกว่า กายกรรม ทั้งทำด้วยวาจา อันเรียกว่า วจีกรรม ทั้งทำด้วยใจ คือคิด อันเรียกว่า มโนกรรม นั่นคือความหมายของกรรม แต่ว่ากรรมนั้นคืออะไรกันแน่ ไปฟังกันเลยครับ คำว่ากรรม คืออะไร จะต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งเข้าไปอีก พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า แปลความได้ว่า เรากล่าวเจตนา ความจงใจว่าเป็นกรรม เพราะคนจงใจ คือมีใจมุ่งแล้ว จึงทำทางกายบ้าง ทางวาจาบ้าง ทางใจบ้าง ฉะนั้นกรรม คือกิจที่บุคคลจงใจทำ หรือทำด้วยเจตนา ถ้าทำด้วยไม่มีเจตนาไม่เรียกว่ากรรม อย่างเช่น ไม่มีเจตนาเหยียบมดตาย ไม่เป็นกรรม เมื่อเจตนาจะเหยียบให้ตายจึงเป็นกรรม คือปาณาติบาต แต่เมื่อจัดอย่างละเอียด สิ่งที่ทำไม่มีเจตนา ท่านจัดเป็นกรรมชนิดหนึ่ง เรียกว่า กรรมสักว่าทำ เพราะอาจให้โทษได้เหมือนกัน เหมือนอย่างที่กฎหมายถือว่าผิดในฐานประมาท กรรมเกี่ยวกับคนเราอย่างไร กรรมเกี่ยวกับคนเราหรือคนเรานั่นแหละ เกี่ยวกับกรรมอยู่ตลอดเวลา เพราะคนเรานั้นตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงหลับไป ก็มีเจตนาทำอะไรต่างๆ พูดอะไรต่างๆ คิดอะไรต่างๆอยู่เสมอ โดยปกติไม่มีใครหยุดนิ่งอยู่เฉยๆได้ ถึงมือไม่ทำ ปากก็พูด ถึงปากไม่พูด ใจก็คิดถึงเรื่องต่างๆ การต่างๆนี่แหละที่ทำเรียกว่ากายกรรม คำต่างๆที่พูดนี่แหละเรียกว่า วจีกรรม เรื่องต่างๆที่คิดนี่แหละเรียกว่ามโนกรรม กรรมนั้นจะดีหรือไม่ ก็สุดแต่ผลที่เกิดขึ้นจากกรรมนั้นๆ ถ้าให้เกิดผลเป็นคุณเกื้อกูลแก่ตนเองและผู้อื่น ก็เป็นกรรมดี เรียกว่ากุศลกรรม แปลว่า กรรมที่เป็นกิจของคนฉลาด หรือบุญกรรม กรรมที่เป็นบุญคือความดีเป็นเครื่องชำระล้างความชั่ว เช่น รักษาศีล ประพฤติปฏิบัติธรรมที่คู่กับศีล หรือแม้กิจการที่ดีที่ชอบที่เป็นตามที่แสดงมาแล้ว ที่เป็นสุจริตต่างๆ เช่น การตั้งใจช่วยมารดาบิดาทำงาน การตั้งใจเรียน การตั้งใจประพฤติตนให้ดี การช่วยเหลือเกื้อกูลมิตรสหาย การทำสาธารณสงเคราะห์ต่างๆ ส่วนกรรมที่ให้ผลเป็นโทษ เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ให้เดือดร้อนเป็นกรรมชั่ว ไม่ดี เรียกว่าอกุศลกรรม แปลว่า กรรมที่เป็นกิจของคนไม่ฉลาด บาปกรรม กรรมเป็นบาป เช่น การประพฤติผิดในศีลธรรม ประพฤติทุจริตต่างๆ ที่ตรงกันข้ามกับกุศลกรรม ตัวอย่างของกรรมดีและกรรมไม่ดีข้างต้นนั้น หากกล่าวตามแนวพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าได้ทรงจำแนกแสดงเป็นแนวทางปฏิบัติไว้ชัดเจน เรียกว่า กรรมบท แปลว่า ทางของกรรม เรียกสั้นๆว่า ทางกรรม ทรงชี้แจงไว้เพียงพอและเข้าใจง่ายว่าทางไหนดีทางไหนไม่ดี คือ กายกรรม กรรมทางกายนั้น ฆ่าเขา ลักของเขา ประพฤติผิดในทางกาม นั้นเป็นอกุศล ไม่ดี ควรเว้นจากการทำอย่างนั้น และการอนุเคราะห์เกื้อกูลเขา เลี้ยงชีพในทางที่ชอบ สังวรในกาม เป็นกุศลเป็นส่วนดี วจีกรรม กรรมทางวาจานั้น พูดมุสา พูดส่อเสียด เพื่อให้เขาแตกกัน พูดคำหยาบ ด้วยใจมีโทสะ เพื่อให้เขาเจ็บใจ พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล เป็นอกุศลไม่ดี ควรเว้นจากการพูดอย่างนั้น และการพูดคำจริง พูดสมัครสมาน พูดคำสุภาพ ระรื่นหูจับใจ พูดมีหลักฐานถูกต้อง ชอบด้วยกาลเทศะ เป็นกุศล เป็นส่วนดี มโนกรรม กรรมทางใจนั้น คิดเพ่งเล็ง อยากได้ของเขามาเป็นของเรา คิดพยาบาทมุ่งร้ายเขา เห็นผิดจากครรลองคองธรรม เช่น เห็นว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำชั่วไม่ได้ชั่ว เป็นอกุศล ไม่ดี ไม่ควรคิดอย่างนั้น และการคิดเผื่อแผ่ คิดแผ่เมตตาจิต ให้เขาอยู่เป็นสุข คิดเห็นชอบตามครรลองคองธรรม เช่น เห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นกุศล เป็นส่วนดี คนที่เว้นจากทางกรรมที่เป็นอกุศล และดำเนินไปในทางกรรมที่เป็นกุศล จะเรียกว่าธรรมจารี แปลว่าผู้ประพฤติธรรม สมจารี แปลว่าผู้ประพฤติเรียบร้อย สม่ำเสมอ ความประพฤติดังนี้ เรียกว่า ธรรมจริยา หรือธรรมจัญญา สมจริยา หรือสมจัญญา สมจริยาดังนี้แหละคือหลักสมภาพในพุทธศาสนา สมภาพคือความเสมอกันนั้น อาจทำให้เสมอกันได้ในทางที่อาจทำได้ แต่ไม่อาจทำให้เสมอกันได้ในทางที่ไม่อาจจะทำได้นั้น เช่น คนเกิดมามีเพศต่างกัน มีรูปร่างสูงต่ำ ดำขาวต่างกันเป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ใครจะทำให้เสมอกันได้ เช่น ทำให้สูงต่ำเท่ากันหมด แม้ในคนเดียวกันนิ้วทั้งห้าก็ไม่เท่ากัน จะทำให้เท่ากันได้อย่างไร สิ่งที่ไม่อาจจะทำให้เท่ากันได้ ถ้าใครไปพยายามจัดทำเข้า ก็เหมือนกับนิทานเรื่อง เปรตจัดระเบียบ เรื่องมีอยู่ว่า มีคนเดินทางหลายคน เข้าไปนอนพักอยู่ในศาลา ซึ่งเป็นที่พักของคนเดินทางหลังหนึ่ง เมื่อพากันนอนหลับแล้ว มีเปรตเจ้าระเบียบตนหนึ่ง เข้าไปในศาลา เห็นคนนอนอยู่เป็นแถว จึงเข้าไปตรวจดูทางเท้า ก็เห็นเท้าของคนนอนหลับไม่เสมอกัน จึงดึงเท้าของคนเหล่านั้นลงมาให้เสมอกัน ครั้นตรวจดูเท้าเป็นแถวเสมอกันเรียบร้อยดีแล้ว ก็ไปตรวจดูทางศีรษะ เห็นศีรษะของคนเหล่านั้นไม่อยู่ในแถวเสมอกันอีก จึงดึงศีรษะขึ้นมาเสมอกัน เป็นแนวเดียวกันทั้งหมด แล้วย้อนกลับไปตรวจดูทางเท้าอีก ก็เห็นเหลื่อมล้ำไม่เสมอกันอีก ก็ดึงเท้าให้เสมอกันใหม่อีก คนก็ไม่เป็นอันได้หลับได้นอนเป็นสุข เพราะต้องถูกดึงเท้าบ้าง ดึงศีรษะบ้าง ขึ้นขึ้นลงลง ส่วนเปรตเจ้าระเบียบนั้น ก็ไม่สามารถจัดให้เสมอกันได้ การจัดให้เสมอกันในทางที่ไม่อาจจะจัดได้เช่นนี้ เป็นการจัดการที่ไม่สำเร็จ รังแต่จะทำให้เกิดความเดือดร้อน วุ่นวาย ไม่สงบสุขอย่างเดียว ส่วนการจัดการให้เสมอกันในทางที่อาจจัดได้นั้น พระพุทธเจ้าทรงจัดด้วยหลักสมจริยานี้ คือเว้นจากทางกรรมฝ่ายอกุศล แต่ให้ดำเนินในทางกรรมฝ่ายกุศล ตามที่ทรงสั่งสอนไว้ คราวนี้มาพิจารณาดูว่า เมื่อปฏิบัติในสมจริยานั้น เป็นสมภาพอย่างไร สมภาพ แปลว่า ความเสมอกัน คือตัวเราเองกับผู้อื่น หรือผู้อื่นกับตัวเราเองเสมอกัน ตัวเราเองรักสุข เกลียดทุกข์ ผู้อื่นก็รักสุข เกลียดทุกข์เหมือนกัน ตัวเราเองไม่ปรารถนาให้ผู้อื่น มาก่อกรรมที่ไม่ดีแก่เราทุกๆข้อ พอใจแต่จะให้เขามาประกอบกรรมดีแก่เราทั้งนั้น ถึงผู้อื่นก็เหมือนกัน เขาก็ไม่ประสงค์ให้เราไปก่อกรรมที่ชั่วร้ายแก่เขา ประสงค์แต่จะให้เราไปประกอบกรรมดีแก่เขาทั้งนั้น เมื่อทั้งเราทั้งเขาต่างมีความชอบและไม่ชอบเสมอกันอยู่เช่นนี้ ทางที่จะให้เกิดสมภาพได้โดยตรงก็คือ ทั้งสองฝ่ายต่างดำเนินเข้าหาจุดที่เสมอกันนี้ คือ งดเว้นจากกรรมที่ชั่วร้าย ซึ่งต่างก็ไม่ชอบ ให้ใครมาทำแก่ตนด้วยกัน และดำเนินไปในทางกรรมที่ดี ซึ่งเกื้อกูลกัน ที่ต่างก็ชอบจะให้ใครมาทำแก่ตนด้วยกัน เมื่อประพฤติดังนี้ สมภาพที่ถูกต้องจึงเกิดขึ้น และเป็นสมภาพคือ เป็นความเสมอกันจริงๆ และเมื่อมีสภาพดังนี้ ภราดรภาพคือความเป็นพี่น้องกัน หรือเป็นญาติที่คุ้นเคย ไว้วางใจกันได้ก็เกิดขึ้น เสรีภาพ คือความมีเสรีอันที่จะไปไหนๆได้ ทำอะไรได้ โดยไม่ถูกใครเบียดเบียน และก็ไม่เบียดเบียนใครด้วย สมจริยาของพระพุทธเจ้า ยังให้เกิดสมภาพ ภราดรภาพ เสรีภาพ ดังกล่าวมานี้ เป็นธรรมจรรยา ความประพฤติธรรมประกอบอยู่ด้วยหลักยุติธรรม และศีลธรรมต่างๆ บริบูรณ์ ถ้ามีปัญหาประพฤติธรรม คือประพฤติอย่างไร ก็ตอบได้ว่าต้องประพฤติธรรมให้สมจริยาดังกล่าวนั่นเอง และเมื่อเข้าใจความดังนี้แล้ว คำว่าสมจริยา ก็จะแปลว่า ความประพฤติเรียบร้อย สม่ำเสมอก็ได้ ความประพฤติสมควร หรือเหมาะสมก็ได้ ความประพฤติโดยสมภาพก็ได้เป็นคำแปล ที่ถูกต้องกับความหมายทั้งนั้น ดังนี้แหละเป็นธรรมจริยา ฉะนั้นหลักธรรมจรรยาของพระพุทธเจ้า ก็เป็นหลักที่เป็นแม่บทของหลักทั้งหลาย แห่งความสุขสงบของชุมชนทั่วไป ถ้าไม่อยู่ในแม่บทนี้แล้ว ก็จะเกิดความสงบสุขไม่ได้ สมภาพ ภราดรภาพ เสรีภาพ ก็จะมีขึ้นไม่ได้ จะมีได้ก็เช่น เสรีภาพของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นผู้ที่จัดทำไปนอกแม่บท ก็จะเป็นเหมือนเปรตจัดระเบียบดังกล่าวแล้ว ซึ่งต้องจัดกันไม่รู้จักเสร็จ ทั้งเป็นการก่อภัยก่อเวร ก่อศัตรู และความวุ่นวายเดือดร้อน จัดกันไปจนโลกแตกก็ไม่เสร็จ กรรมตามที่กล่าวมานี้ ที่ชี้ระบุลงไปว่า กรรมคืออะไร และทำอย่างไรเป็นกรรมดี ทำอย่างไรเป็นกรรมไม่ดี เป็นทางกรรมในพระพุทธศาสนา ซึ่งเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้ว ก็พอประมวลเป็นหลักใหญ่ๆได้สามข้อ คือ หนึ่ง พระพุทธศาสนาแสดงว่ามีกรรม ใครทำกรรมดี ก็เป็นกุศลกรรมติดตัว ใครทำชั่ว ก็เป็นอกุศลกรรมติดตัว สอง พระพุทธศาสนาแสดงว่ามีกรรมวิบาก คือ ผลของกรรม ผลที่ดีเกิดจากกรรมที่ดี ผลที่ชั่วเกิดจากกรรมที่ชั่ว ไม่สับสนกัน เหมือนอย่างผลมะม่วงก็ย่อมเกิดจากต้นมะม่วง ผลขนุนก็ย่อมเกิดจากต้นขนุน หว่านพืชเช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้น สาม พระพุทธศาสนาแสดงว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเอง คือตัวเราเองทุกๆคนเป็นเจ้าของกรรมที่เราทำ และเป็นเจ้าของผลกรรมนั้นๆด้วย เมื่อตัวเราเองทำดี ก็มีกรรมดีติดตัว และต้องได้รับผลดี เมื่อตัวเราเองทำไม่ดี ก็มีกรรมชั่วติดตัว ต้องได้รับผลชั่วไม่ดี จะปัดกรรมที่ตัวเราเองทำให้พ้นตัวออกไป และจะปัดผลของกรรม ให้พ้นตัวออกไปด้วยหาไม่ได้ ต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อกรรมของตนเองเท่านั้น ด้ายแดงครูบาบุญชุ่ม ด้ายแดงอันเป็นเอกลักษณ์ของพระครูบาบุญชุ่ม ประคำห้าลูกแทนพระเจ้าห้าองค์ มาพร้อมพยัญคละแบบ ขนาดพกพา ใส่เพื่อเป็นสิริมงคล เสริมดวงชีวิต แคล้วคลาดปลอดภัย เปิดบูชาด้ายแดง ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แต่สำหรับท่านผู้มีบุญ สั่งซื้อทางไลน์ได้ในราคาพิเศษเพียง เก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี แอดไลน์มาที่ แอทธรรมะทำบุญ ตามชื่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอครับ แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ เพื่อช่วยสนับสนุนช่องให้ทำคอนเทนต์ดีๆ และรายได้ส่วนหนึ่งจะนำมาถวายเป็นปัจจัยช่วยเหลือทางวัดต่างๆครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ ขอบพระคุณผู้มีบุญทุกท่านครับ จบไปแล้วนะครับ สำหรับระบบกรรม เมื่อหลักกรรมของพระพุทธศาสนามีอยู่ดังนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนให้ทุกๆคน หมั่นนึกคิดอยู่เสมอว่า เรามีกรรมเป็นของตนเอง เป็นกรรมทายาท คือเป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่อาศัยเฉพาะ นอกจากนี้ พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสไว้ว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและดีต่างๆกัน เป็นต้น วันนี้ผมต้องลาไปก่อน หากชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านครับ